และนี่คือมโนราครั้งแรกครับเพื่อนๆครับที่ผมได้มาดูครับ และนี่คือเมืองต้นกำเนิดมโนราครับ พัทลุงครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่พัทลุงนะครับถือว่าเป็นวันที่ผมโชคดีมากนะครับเพื่อนๆครับซึ่งอย่างที่เพื่อนๆทราบดีครับว่าพัทลุงนะครับเป็นต้นกำเนิดของโนรานะครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ในที่ที่มีโนราพอดีเลยเพื่อนๆครับเพื่อนๆผมกำลังหามโนราดูอยู่เลยครับผมอยากดูมโนรามากนะครับแล้วพอดีมีงานบวชตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็เลยขออนุญาตนะครับเดินเข้ามาดูเลยนะครับ
ไอ้เป้นี่อย่าเป็นขอกับตั้งไปหลงมาเลย
ได้เรียนวิชามาจากเต้ากับครูวัดรางหากา มึงกับกู กำลังรับดับเรื่องความควันเลยขึ้น
และนี่คือมโนราที่พาเพื่อนๆมาชมนะครับและมันเป็นมโนราครั้งแรกที่ผมได้มาดูด้วยนะครับสนุกมากเลยเพื่อนๆตรงที่ผมมาอยู่เนี่ยนะครับก็คือพอดีว่ามีงานบวชนะครับของลูกศิษย์นะครับของมโนราพินโยนะครับและเขาก็ทำพิธีในการตัดจุกนะครับวันนี้นะครับก็เลย ผู้คนในละแวกนี้นะครับก็จะมาดูกันนะครับแล้วก็จะมีมโนราเนี่ยโหหลายคืนมากเลยเพื่อนๆครับและนี่คือมโนราครั้งแรกครับเพื่อนๆครับที่ผมได้มาดูครับและนี่คือเมืองต้นกำเนิดมโนราครับพัทลุงครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.